สิบสาม ข้อนี้เป็นเรื่องลิมิตเนาะให้เราแทนก่อนนะครับ ก็คือแทน เก้า เข้าไป เก้าลบเก้าได้ ศูนย์ ข้างล่างได้เป็น root เก้าเนาะ root เก้าถอด root เหลือ สาม ก็เลยกลายเป็น สอง คูณกับ สามลบสาม สามลบสามเนี่ยได้ ศูนย์ สองคูณศูนย์ก็เลยได้ ศูนย์ ตรงนี้เนี่ยก็กลายเป็น ศูนย์ส่วนศูนย์ ศูนย์ส่วนศูนย์ต้องใช้โลปิตาลหรือว่าจัดรูปก็ได้เนาะข้อนี้ครูเลือกจัดรูปนะครับก็จะคูณคอนจูเกตส่วนสูตรตรงนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยก็เป็นสูตรที่มันเกี่ยวกับคอนจูเกตนั่นเองได้เป็น x ลบเก้าส่วนด้วย สอง คูณกับ root x ลบสามคอนจูเกตเนี่ยก็เหมาะสำหรับตัวที่มันมี root นะครับก็คือให้เราคูณกับ root x เนาะบวกสามคอนจูเกตของตัวนี้ก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางจากลบเป็นบวกหรือถ้าจากบวกเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นลบประมาณนี้ เสร็จแล้วโฟกัสตรงนี้ก่อนเนาะอ่าตรงนี้เนี่ยมันจะตรงตามสูตรนี้เลยก็มองเป็น a ลบ b คูณกับ a บวก b ก็ได้เป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองก็กลายเป็น root x ยกกำลังสองลบกับสามกำลังสอง root x กำลังสองเหลือ x นะครับ root จะหายไปสามกำลังสองก็ได้เก้าตัวนี้กลายเป็น x ลบเก้าอ่ะเราก็ลอกมาก่อนเนาะข้างบนเนี่ยเหมือนเดิมนะครับมี x ลบเก้าคูณกับไอ้เจ้าตัวสีแดงก็คือ root x บวกสาม ส่วนด้วยปุ๊บ ก็เป็นสอง ส่วนสองก้อนนี้คูณกันตามสูตรนี้เมื่อกี้อธิบายไปแล้วเนาะก็เลยเหลือ x ลบกับเก้าอ่ะเราก็มองหาตัวเหมือนกัน x ลบเก้าตัดกับ x ลบเก้าก็หายไปปุ๊บอย่างนี้เลยเหลือเท่านี้เนาะเสร็จแล้วให้แทนเก้าเข้าไปใน x เหมือนเดิมก็กลายเป็น root เก้าบวกสาม root เก้าเนี่ยได้สามก็กลายเป็นสามบวกสามส่วนข้างล่างเนี่ยเหลือเลขสองถูกไหมเออก็เลยหารสอง สามบวกสามได้หกเนาะหกหารสองก็เลยเหลือสามข้อนี้ก็ได้คำตอบแล้วก็ตอบตัวเลือกที่สี่นั่นเอง